เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาที่ลานอเนกประสงค์สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ตำบลโนนสูง อำเภอเมืองอุดรธานี กองบัญชาการกองทัพไทย โดยพลตรีหม่อมหลวงประวีจักรพันธ์ ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เป็นประธานตรวจความพร้อม และปล่อยขบวนยานพาหนะและยุทโธปกรณ์ ที่ออกปฏิบัติงานให้ความช่วยเหลือประชาชน ในพื้นที่รับผิดชอบ 10 จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน สำหรับงานโครงการที่หน่วยให้การช่วยเหลือได้แก่งานก่อสร้างเส้นทางคมนาคม งานจัดหาน้ำกินน้ำใช้ ขุดเจาะบ่อน้ำตื้น ขุดเจาะบ่อน้ำบาดาล และพัฒนาบ่อน้ำ เพื่อให้ประชาชนมีความสะดวกในการเดินทาง มีแหล่งน้ำอุปโภคบริโภค และน้ำเพื่อการเกษตรอย่างพอเพียง พัฒนาส่งเสริมกลุ่มอาชีพและเกษตรกรผสมผสานให้ประชาชนอยู่ดีกินดี ด้วยความห่วงใยของพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดี ผู้บัญชาการทหารสูงสุด สั่งการให้ทุกเหล่าทัพลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือประชาชนเป็นการเร่งด่วน เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชน โดยเน้นย้ำให้หน่วยทหารในพื้นที่ประสานการปฏิบัติ พร้อมทั้งบูรณาการร่วมกับหน่วยงานราชการในพื้นที่ เพื่อให้งานมีประสิทธิภาพ เกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชน และพลเอกธีรยุทธ์จินหิรัน ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ขอให้หน่วยมีความพร้อม และเข้าช่วยเหลือประชาชน เมื่อได้รับความเดือดร้อนอย่างทันท่วงทีค่ะ
สำหรับในวันนี้หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยสำนักงานทหารภาค 2นะครับได้มีการปล่อย ขบวนยานยนต์พาหนะเพื่อออกไปทำการปฏิบัติงานในการช่วยเหลือประชาชนทั้งในงานของงานถนนนะครับงานหาน้ำกินน้ำใช้รวมถึงงานในการพัฒนาอาชีพนะครับแล้วก็การทำเกษตรนะครับ